รถเก่งรถดักหน้าเราอีกแล้ว ไม่มีที่ให้เล่นเลยแบบนี้ จอเซ็งเลยครับ รถเข้ารถเข้า ใจเย็น แม่ ทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมวันนี้สบายดีไหม อยากให้ผมทำคลิปยังไงก็ บอกกันมานะ ทำคลิปอะไรไปที่ไหนยังไงเพราะว่าส่วนตัวนี่คิดไม่ออกวันหยุดก็ไม่รู้จะไปไหนนะนอน <laughs> ไม่ค่อยได้ขับเลยนะ อยากให้แบบว่า ช่วยคิดคอนเทนต์ให้หน่อย นะ จะได้มีอะไรดูกันนะ อ๋อ ทำผม งงงวยนะเนี่ย รถติดซะด้วย โอ้โห แบบนี้เซ็งแย่สิครับ โอ้ย ร้อนร้อนมากเลยนะ วันนี้ก็วันพุธแล้วแต่ไม่รู้จะได้ลงคลิปวันไหน แม่แต่ ทุกคนดูดิการสะบัดมันสวยจริงนะเฮ้ย โดนใจผมอ่ะ <laughs> หวานเจี๊ยบ ไม่มีที่ให้ซัดเลยนะวันนี้น่าจะแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้แบบเอาเรื่อง วันธรรมดา ของคนธรรมดา วันนี้น้ำมันขึ้นด้วยนะ แพงใช่แหละ ดีแล้วเมื่อวานผมเติมไว้ <laughs> เด็กปั๊มน่ารักด้วยก็เลยเติมนี่บ้ากามอีกแล้วออกแล้วบ้ากามอีกแล้ว แต่มันอดใจไม่ไหวอะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยเจอสาวนะ ถ้าเจอเดี๋ยวถ่ายให้ดู น่าจะเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนี่ บางทีถ่ายคลิป พุธนี้อาจจะลงพุธหน้า <laughs> ขี้เกียจตัดอ่ะ มันก็ไม่มี มันไม่ค่อยมีคอนเทนต์นะ ก็มีแต่คอนเทนต์รถติดนี่แหละที่ ไม่รู้ว่ามีคนอยากดูป่ะ สายมุดที่แท้ทรู แม่ ติดยาวถึงที่ทำงานผมเลยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างด้วย จริงๆอยากชวนเพื่อนไปขับรถเล่นกันนะ แต่ว่า ไม่ว่างเลยก็เลยไม่มีคอนเทนต์ เพื่อนว่างไม่ตรงกัน อย่างผมปกติว่างอังคารนะ เพื่อนก็ว่างสัก เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย โอ้โห จบเลย โอ้รถอย่างเยอะ นี่ถ้า ยอด Subscribe ผมขึ้นถึง100คนนะ ถึง100คนนะ ผมซื้อหมวกใหม่เลย น่าจะเงียบกว่านี้นะ ไม่หมวกก็ไม่อะสองอย่างเนี้ย เฮ้ย400เหรอ ใช่ไหมนินจา400สงสัยต้องทักทายกัน น่าจะเป็นทรงแบบว่า ขับเดิมๆ ท่อเดิมใช่แหละ ทุกอย่างเดิมหมดอ่ะ <laughs> น่าจะไม่ใช่สายแต่งนะ ส่วนของผมไม่ใช่สายแต่ง แต่ว่ายังไม่มีตังแต่งก็เลยเป็นแต่งแบบเรียบๆนะครับ อะไรสีดำได้สีดำหมดอ่ะ ผมตั้งเป้าไว้เป็นดำสีดำล้วนนะ กับ ไทเท แต่ก็ยังไม่มีงบนะครับผม ไหนก็อยากจะอัพอีก แต่ก็ตะบะแตกนะครับ ไม่มีตังค์อัพหรอก น่าจะเอามาแต่งของแต่งคันนี้หมด ซื้อของแต่งคันนี้หมดเลย <laughs> แม่ ไหนจะค่า service อีกนะครับผม พูดถึงค่า service นี่ก็ มันก็บิ๊กไบค์คันหนึ่งนะ4 สูบ แต่ถ้าราคาขายก็มันก็ถูกอ่ะ แสนต้นๆ ปีเก่าๆก็ไม่ถึงแสนละเดี๋ยวนี้ แต่ค่า service ก็บิ๊กไบค์คันหนึ่งอะ <laughs> ก็ต้องมีตังค์อยู่ พอสมควรนะครับผม บางทีแบบว่าคิดว่าผ่อนได้อย่างเงี้ย สมมติเงินเดือนสัก 15,000 อะผ่อนรถ สัก 4-5 พัน ผมถือว่าหนักนะ มัน3 เท่าก็จริง แต่ก็ มันก็หนักอะ ส่วนตัวผม บอกได้ไหมเนี่ย ประมาณ 30นะ ผมอยู่ประมาณ 30นะ ผมยังคิดว่าไอ้คันเนี้ย ที่ผมซื้อมาเนี่ย มันยังหนักเลยนะ มันยังแบบ มันก็ไม่ได้หนักมากหรอก แต่มันตึงมืออะ ค่อนข้างตึงนะครับผม เพราะว่าค่าน้ำมันค่า service ก็ต้องคิดเผื่อไว้ด้วย ขอไปหน่อยนะครับ คิดเผื่อส่วนนี้ด้วยนะครับผม โอ้ยใกล้ถึงแล้ว แต่รถมันติดจังเลย เหมือนขับชิวๆเลยอ่ะวันเนี้ย สวัสดีครับ เขามองเห็นปะวะ เฮ้ยขอเข้าหน่อยได้ไหม นี่เข้าได้เลยจ้า โหดูดิ มอไซค์ยังติดอ่ะ คิดสภาพ อ๋อ เสียงมาจากสามล้อ แมนมณีวันซะด้วย ส่วนเราอะแมนเป็นบางวัน เฮ้ย โอ้ย ปวดมือเหมือนกันนะ พูดถึงนี่ขับรถติดนี่ปวดมือ แต่ว่าถ้าขับนานกว่านี้ตะคริวแดกแล้ว โอ้ย โคตรติดโคตรร้อน มือเก่งหมดแล้วเนี่ย เอาไป หลบให้หน่อยจ้า ว่าแล้ว ติดคอมเลนมาด้วย อะไรวะเนี่ยเกียร์วืดเหรอวะ ก็ไม่มีอะไรละนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นวันรถติดวันหนึ่งแล้วกันคลิปรถติดวันหนึ่ง <laughs> สำหรับใครที่ ชอบใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม ถ้าครบ100ผมสัญญาเลยแม่งเสียงดีกว่านี้ชัวร์ เสียงไมค์นะ ตอนนี้มัน คืองบมันยังไม่มาแล้วอะไรมันก็ยัง ไม่เข้าที่นะ ผมเพิ่งซื้อไอ้นี่ไป กันสะบัดไปนะครับผม ก็รอก่อนอีกสักหน่อยหนึ่ง บ๊ายบายจ้า